โอ้ยจะเข้าหอดัง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ แม่พีไปอะไรวันนี้
ตาซ่านบ่เอาบ่ตาซ่าน
วันนี้นะคะ อ๋อเอาข้าวโพดมาฝากตาชาญกับยายสมควร
อ๋อ
นะคะ ถ้าไงก็แบ่งกันกินกับน้าต่ายก็ได้นะเพราะว่าสองถุง
เออมันกินไม่หมด
ค่ะ
จ้า
หรอก
ค่ะเม็ด
ขอบคุณค่ะ
ยายฝักเดียวก็อยู่แล้ว
แซ่บ
เออ
<laughs> อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะน้าต่าย
โอ
อืมพัน้ พันอันนั้นนะพันอันเขาเอิ้นว่า
พันน้ำผึ้งบ่
พันดำด่างเท่านั้นนะ
โอ
โอ้แซ่บ้ได้พัน
แซ่
พันดำ
อันนั้นน่ะ
บแซ่บ
ด่างเขานะขาวดำนั่นนะน้า
มันจะ
อ
ต่าย
นิ่มดีเลยเนาะ
นิ่มเลยจ้ะ
อร่อยอร่อย
อืม
เพราะว่าใครกินเราก็ติดใจเขาบอกว่าเออแม่พีต้มข้าวโพดแซ่บว่าสั่น
เออ
โอ
อืมอืม้
อืม
อันไหนมันแซ่บน้ำตาลใส่
อร่อยมากอร่อยมาก
จ้ารับรองแซ่บ
อืม
ยายยายทานก็แซ่บแน่นอนนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไหนไหนแกะดูซิแกะดูซิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
แกะดูซิ เฮ้อตรวจลอตเตอรี่ให้แน่ว่าสั่น
โอ้ย
พอดีเมื่อกี้นี่ก็ไปให้ลุงแล้วสองอ่ะสามถุงให้ลุงสามถุง
อ๋อ
อันนี้ก็จะไปให้อ่าคุณอะไรนะนั่นนะคะ
โอ้ย
ค่อยไม่รู้ว่าเจ้าปลูกไอ้ข้าวโพด
อ๋อ
อืม
ค่อยไม่รู้ว่าเจ้าปลูกข้าวโพดค่อยคิดว่าแม่พีเอาภาพเก่าหรือเปล่าเนาะค่อยว่า เพราะ
โอ้ย
แม่พี
ว่าค่อย
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย
แม่พีไม่เคยเอาภาพเก่านะคะเพราะว่าถ้าของแม่พีเนี่ยสดสดร้อนร้อนๆทุกอย่าง
ค่อยค่อยก็ไม่คิดว่าแม่พีจะปลูกข้าวโพดหน้าไอ้ช่วงนี้ไง
ฮะ น้าตายเขาเรียกว่าไม่คิดว่าจะขยันใช่ไหม
ใช่
ถ้าพูดจริงๆ
ไม่ ไม่ใช่ของแม่พี อาจจะเป็นของไอ้ไอ้
ป้าแถน
พ่อแถนก็ได้
แม่ถูกต้อง เพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวน่ะ
อืม
ถ้ากินหมดรอบนี้เราจะปลูกใหม่เพื่อนว่า
เออ
โอ
อืม
้
เพราะว่ามันมันมีน้ำรดด้วยสยา
เพิ่นไป เพิ่นไปปลูกอยู่ไสเพิ่นไปปลูกอยู่ไส
มี
นี่นะเนี่ยสวยนะเนี่ยดูเนี่ยเนี่ย
เออเออ
ใช่ใช่
ตายนี่
เออ
ใช่ใช่
นี่
นี่
สวยมากเลย
โอ้โ
นี่นี่
นะเนี่ยเขาเรียก
ห
เออ
ว่า
ดำด่าง
เนี่ยดำด่าง
คือ
เออ
แต่
คือแขวเหรอไอคือเหมือนฟันหลอแต่ไม่ใช่นะคะนี่
คือคนปลูก
นี่คือความอร่อย นี่คือความอร่อย อันนี้ไม่ใช่ฟันหลอนะ มันเป็นลาย
เออมันเป็นไร
เออ
มันจะ
มัน
ไม่ใช่พันหลอนนะติ
นิ่ม
มันเป็นลาย
เพื่อ
มันเป็นลายข้าวโพด
เออ มันจะนิ่มนะ
ค่อยเห็นลุงต้อมปลูกไอ้พันธุ์แบบนี้แล้วอร่อยมาก
แซ่บเพราะว่าเราซื้อพันธุ์มาเนี่ยกินละเก้าสิบบาทนะ
อร่อยมาก โอ
ใช่
พันธุ์
้
แน่นอนแน่นอน
มานี่ เพราะว่า เราไม่ไม่เอาอ่ะพันธุ์แบบเราให้มันมันห้าวแล้วเราเก็บเราไม่
เม็ดไม่เก็บเม็ด
เออเออ
เก็บเม็ด เราจะซื้อพันธุ์ทุกปีนะตาย
อ๋อ ใช่ใช่
เออ
แต่ปีนี้นะเพื่อนชวนค่อยไปปลูกที่บุ่งแล้วไม่ไหวเพราะว่าค่อยไม่มีเวลา
โอ
แต่เพื่อนว่าเดี๋ยว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปลูกที่หน้าโรงเรียนเพื่อนว่า
ค่ะ
อืม
หน้าโรงเรียนนี่
จ้า
โอ
เอามาขายสองรถนี่แหละจ้ะน้า
้
ก็น่าจะไปปลูกอยู่หรอกเพราะว่ามันมีน้ำ
ต่าย มีน้ำแล้วค่ะเพราะว่าพอดีป้าเพื่อนอ่าทำอันเขา
ค่อยนั้น
บาดาล
เรียกว่าอะไรไม่ใช่เฮ้ยแผงโซลาร์เซลล์
เจาะ
โอ
โอ้
อืม
้
ก็เลยพอดีมีน้ำด้วยพอดียาย
อืมอืม
แกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะปลูกอีกรอบเพิ่นว่าอันแล้วแต่
ค่อยนะ ค่อยนั้น
อืม
เจ้านะค่อยว่า เพราะว่าค่อย
ค่อยว่าอยากอยู่แต่ไม่กล้าซื้อ
อืม
ซื้อแล้วมันไม่มีใครกินเออ
เออ มันกินไม่หมดใช่ไหม อืม
ฝักเดียวก็อยู่แล้ว
แม่น
เออ
แซ่บไหมคะตา
ซื้อ ซื้อน้ำแม่ซื้อน้ำแม่ไม่ต่อยนั่น
ฮัน อืมเห็นความ
ใส่ตู้เย็นไว้มันแข็งเลยเนาะมันบ่จะกินมานี่
จัก จักแสบบ่แสบแล้วไปลากแหนอยู่ผู้เดียวพุ่นน่ะ
ฮะ
โอ้สงสัย
นะขนาดขนาดน้องน้ำมนต์นะได้ยินป้าบอกอ่ะได้ยินป้าพูดด้านนอกนะโอ้ข้าวโพดข้าวโพดอร่อยอร่อยเพิ่นว่ายังไม่ได้กินได้
อืม มันมาก็ข้าวโพดข้าวโพดเลยเฉพาะข้าวโพดอ่อนๆเนอะอืม
โอ้ บ่
โดยเฉพาะข้าวโพดข้าวเหนียวนี่น้ำมนต์จะชอบ
อืม
อืมมัน
มาก
อืม
จะนิ่มนะข้าวเหนียวเพราะว่าข้าวโพดเรามันจะมีหลายพันธุ์เนาะนะต่าย
เหลืองๆสิบอกกิน
ใช่
มันจะมีซุปเปอร์แต่แม่พีจะไม่ค่อยชอบซุปเปอร์นะเพราะว่า
เออ
ใช่ใช่
เวลา เวลากาบแคบนะมันจะแข็ง มันจะแข็งไปเลยถ้าเราเก็บไม่ทันน่ะ
ใช่ใช่ ใช่
แต่อันนี้นะมันจะนิ่มนะ
เออนิ่ม
เก็บเก็บได้นานอยู่
อืมอร่อย
อันนี้น่ะ
ใช่นะ
จนเปลือกไอ้เปลือกมันแห้งๆไอ้สีเหลืองๆแก่ๆก็ยังยังนิ่มอยู่
อ่า เปลือกเหลืองๆก็ยังนิ่มอร่อย
อ่านี่ต้องขอบคุณแม่
ขอบคุณมากค่ะ
ค่
พีมากๆ
ขอบคุณแม่
ะ
ขอบคุณแม่พีมากๆ
พีมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ไปนู่นต่อ เดี๋ยวจะไปให้หลายคนอยู่
ค่ะเดินทาง
ดูสิหน้ามัน
เดินทาง
ทั้งต้มสาลีทั้งส่งออเดอร์
โอ
โอ้ไปก่อน
้ ยไม่ไม่เป็นไรร่ำรวยร่ำรวย
โอ้สาธุ
จะกินข้าวจะกินข้าวไหมเนี่ยจะเอาข้าวไหมเนี่ย
ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุค่ะ
จะเอาข้าวไหมเนี่ย
ไม่ต้องซื้อแม่ ไม่ต้องซื้อวันนี้ไม่ต้องซื้อ
อ๋อมีแล้วมีแล้วเด้อ
ไม่ต้องซื้อ พี่พิมพ์ซื้อแล้ววันนี้เออ
อ๋อ
พี่พิมพ์ซื้ออ่า
ได้แล้วมื้อนี้
อ่าอะไรนะ โอนตังมาให้แล้วว่า อยากอยากกินอะไรก็ก็ก็ซื้อได้ซื้ออยากกินกุ้งกินปลากินอะไรเผอิญว่าเราไม่ได้เข้าในเมืองสกลน้าแต่ก็เลยไปซื้อไอ้ปลานึ่งมะนาวกับยำแล้วก็หมูกระทะ มีปลานึ่งมะนาวแล้วก็ยำแล้วก็หมูกระทะนะคะ วันนี้
อื
ก็เลยแบบไม่ต้องไม่ต้อง
ม มันก็สิเริ่ม
นี่เดี๋ยวไปยุ่งซะ
ก็สิเริ่มบ่อย่าง
มันเบิดผลให้ดอก
ไม่ต้องไอ้ซื้อกับข้าวเย็นแล้ว
มีเรือเดินคุณ
เพราะว่าซื้อมาแล้ว
เรือกินเบิด
นี่โอ้โหยุงก็เยอะนะคะ เนี่ย
อืม
ยุงยุงก็อยากกินข้าวโพด
ก็กินข้นนะครับ
ตาเห็นหรือยังว่าไอเอามาให้แล้วนะ
เอามาแล้ว
นี่ ล้อล้อของสามล้อตานะคะ เอามาแล้วอืม
แต่คงที่ไม่มีข้าวนึ่งนะวันพรุ่งนี้
ใช่ใช่ใช่
เราจะกินมาม่ากัน
นี่นี่จับมือนะ
นี่
คือปกติให้เห็น
นี่นะคะ เอามาให้แล้ว ส่วนที่สึกหรอไป เดี๋ยวให้ตาตาชาญเอาเข้าพรุ่งนี้เช้านะคะ อันนี้ วันนี้ยุงเยอะมาก
อืม แม่นจ้าสิว่ายังจะเข้าจะนี่บ่ให้เห็นเขา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปนึ่ง
มาเข้าไปเลย
ยุงเยอะมาก
ได้เป็นหนึ่งเขานะรถอืมมันเป็นหยังเห็นเอ็นหมด
เซนเอ็น
แม่ตาบ่เห็นหง
นี่ นี่ โอ้โห แสบแห้งยายแสบแห้ง
มันมีแก้วแห้ง
ยายสูทิมเด้อเอาไว้ให้งัว
อืม
ดังบักข้าวโพดสงสัย สงสัยตาชาญกินกินฝักหนึ่งแล้วอิ่มแล้วเด้นี่
อยู่แล้ว
<laughs> ค่อยก็อยากอยู่แต่ว่ามันไอ้ถ่าค่าถ่ายคลิปอยู่ มันน่าอร่อยมาก เพราะว่ามันเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว
แขวสิแหนนี่ที่บางนี่นะมันหลอดปิดหลอดปิด
เอา
โอ้มันตาจงเกลือน
ฮะ
คอยอันคอยเป็ดคอยคอยเห็นนะคอยเห็นหงเบิดละตัวนี้โน้เขาก็เห็น
หมอง
ทำไม
ฮะ
ได้แว่นตาใหม่บ่
นี่แว่นตาลาวนะแว่นตายาย
โอ้
อืม
นี่ นึกว่าตาชาญได้แว่นตาใหม่
นะ
เอาฝาก
มาฝากยายสมควรอันที่จริงห่วยมันสิกินปลาหนึ่งบักนาวได้อยู่บ่ยาย
จังหวะนี้ละ
คือสิกินเข้าไปจนสองฝักล่ะ
ทิ้งเททิ้งอย่าร้องไห้
นั่นละ
กับมันก็เป็นตาแซ่บได้เนาะหอมๆซะล่ะ
ครับ บ่บอก
ย่าอาชิก็ชอบนะ
อืม
มีค่อยเห็นอยู่ตลอดว่าซื้อข้าวโพดแบบนี้น่ะ มีย่าอาชิมีมียายสมควร
อืม
ซื้อข้าวโพดข้าวเหนียวจากรถรถตลาดช่วงเช้าเนาะยาย
นั่น เออ นั่นแหละยายก็ไม่ค่อยซื้อหรอกอย่างนี้เดี๋ยวนี้ ก็ว่ามันกินไม่หมด <laughs> ไม่ไม่มีใครใครกินช่วย
ใช่ อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะแต่ก่อนนี้ ซื้อไว้ก็ลูก ลูกคนนั้นก็มาเอาฝักหนึ่งลูกคนนี้ก็มาเอาฝักหนึ่ง
อืม อุ้ยอุ้ย ตัวนี้เธอเทิงบ่แม่นบ่สมบ่
บ่ บ่แม่นเป็นแป้ว <laughs> ตบยุงไว้ป่นมื้อแลงตบยุงไว้ป่นมื้ออื่นเช้า <laughs> นี่
ไปล้างตู้เย็นทั้งไงเปียกเบิดในครัว
ตัวใหญ่มาก
น้ำเลอะเริงเลอะเริง
ร่วงไปแล้ว โอ้โห ข้าวโพดสองสองถุงเลย แม่พีเอาข้าวโพดมาให้ยายสมควรสองถุงเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ยายทุกคนคงจะกินหมดเลย <laughs>
ยายสมควรกินไปน่าจะหมดเลย
ฟัก
กินไปสองฝักแล้ว
ฟักนึงแต่ว่ามันหังบ่เต็มฝาพี่น้องมันกระบองกระแว้ง
โอ สำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ